เข้ามาใหม่แล้วค่ะนะคะ กับเจ้า Toyota Altis นะคะ หนึ่งจุดหก G นะคะ ปี สองพันยี่สิบ นะคะ คันนี้นะคะ ราคาออกห้างป้ายแดงมีค่าตัวถึง แปดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเลยทีเดียวนะ เป็นรถที่อึดถึกทนนะคะ สมรรถนะดีมากๆนะ ขับเดินท้องตลาดมีเพื่อนเยอะแน่นอนนะคะสำหรับคันนี้นะคะ อุปกรณ์ครบนะคะ คู่มือกุญแจสำรองนะคะ รถเรารับประกันบอดี้ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำไฟไหม้แน่นอนนะคะ สามารถระบุในสัญญาได้นะคะ ถ้าพี่ๆคนไหนอยากดูรถตัวจริงนะคะ เข้ามาหาเก๋ได้เลยที่วิสารออโต้คาร์ สาขากาญจนาภิเษกนะคะ ย้ำว่าเป็นสาขากาญจนาภิเษกนะพี่จะได้รถดีรถสวยแน่นอนนะคะ และที่สำคัญนะคะ เจ้า Toyota Altis คันนี้นะคะ ประหยัดไปกว่า สามแสนห้าหมื่น นะคะ เอาไปเลยนะพี่ราคา ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ได้บอดี้สวยๆนะคะ คุ้มๆนะคะ แบบนี้เลย เดี๋ยวเก๋จะพาไปดูกันนะคะ ว่าสภาพรถเข้าใหม่เนี่ยเป็นแบบไหนอ้อเก๋ลืมบอกนะคะ รถคันนี้ใช้งานเพียงมือเดียวเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเราไปชมสภาพรถกันนะคะ ว่าเป็นแบบไหนไปชมกันเลยค่ะ มาให้ดูกันโฉมหน้าเจ้า Altis นะคะ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดหก G ปี สองพันยี่สิบ คันนี้นะคะ มีเซ็นเซอร์มาให้ทั้งหมด สอง ตำแหน่งนะคะ มีไฟแบบว่าโปรเจคเตอร์มาให้ daytime นะคะ ล้อแม็กเป็นล้อแม็กอลอยนะคะ ขอบ สิบหก นะคะกระจกมองข้างนะคะ มีไฟเลี้ยวมาให้นะคะ มือจับเป็นโครเมียมนะคะ พร้อมระบบ smart keyless นะคะ เดี๋ยวดูภายในกัน ภายในเป็นสีดำนะคะ โอ้ คันนี้นะคะ ไม่มีรอยเจิมรอยยันบนหลังคาเลยนะคะ สภาพดีมากๆนะคะ มีหน้าจอมาให้ด้วยอู้ ดีไซน์สวยงามนะคะ นี่ อ่า พวงมาลัย multifunction นะคะ สภาพรถ อ่ะ เพิ่งเข้าเลยยังมีน้ำอยู่นะคะ หนูให้ดูนะคะ คันนี้เป็นรถสีเทานะคะ ดูแลง่ายแน่นอนนะคะ ดีไซน์ข้างหลังหนูชอบมากนะคะ มันสวยอะด้านหลังนะคะ มีเซ็นเซอร์มาให้ทั้งหมด สี่ตำแหน่งนะคะ พร้อมกล้อง หลังมาให้ด้วยนะคะ อ่า เดี๋ยวหนูเปิดด้านท้ายให้ดูนะคะ อ่า ด้านท้ายยังมีถุงของเจ้าของเก่าเลยนะคะ อ่า พี่พิเศษนะคะ พี่ล้อแม็กนะคะ จะเป็นล้อแม็กแบบ เอ่อ เอ้ย ยางอะไหล่นะคะ จะเป็นแบบล้อแม็กแบบนี้เลยนะคะ ให้ดูอุปกรณ์ครบคันนะคะ อ่า พี่ๆสนใจนะคะ คันนี้ราคา ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ พี่โทรหาน้องเก๋ได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ หกสอง แปดเจ็ดห้า หกแปดสามหนึ่ง นะคะ รอบนี้พูดช้าหน่อยนะคะ พี่บอกว่าฟังไม่ทันนะคะ นี่ อ่า อยากให้เข้ามาทดลองขับทดลองขี่นะคะ รถรับประกันบอดี้นะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำไฟไหม้แน่นอนนะคะ ให้ดูสภาพรอบๆกัน หนูคนนึงนะคะ หนูชอบเจ้า Toyota Altis มาก ๆ เลยนะคะ เพราะว่า เขาช่วงล่างดีนะคะ แล้วก็เป็นรถที่อึดถึกทนจริง ๆ นะคะ ถ้าพี่ๆคนไหนสนใจนะคะ ย้ำนะคะ โทรเข้ามาหาเก๋ได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง แปด เจ็ด ห้า หก แปด สาม หนึ่ง นะคะ เพราะว่ารถสวยแบบนี้นะคะ อยู่ไม่นานแน่นอน อย่าลืมติดต่อเก๋เข้ามานะคะ